สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลอง test การใช้งานทั้งหมดให้คร่าวๆแล้วกันครับ อันนี้อยู่ในโหมด clean ครับ นี้ก็จะ สับระหว่าง clean กับ โซโล่ครับ ส่วนถ้าเป็น blue เนี่ย ที่ผมลอง test ดูก็จะเป็นตัวนี้ครับ เหมือนถ้าเรากดตัวนี้ปล่อยออกครับ มันก็จะกลายเป็น2 channel สลับกัน ก็ถ้าอยากได้ clean สลับกับ drive ก็อาจจะเป็นตัวนี้ครับ กดตัวนี้ลงไปครับ มันจะกลายเป็น แล้วก็ บายพาส น่าจะเป็น เอาไว้ต่อกับ พวก tuner หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ หมายบายพาสก็คือปิดสัญญาณไปเลย หรือผมอาจจะปรับไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับ ผมไม่เคยใช้จริงๆ ก็ มาดูกันทีละปุ่มเลยแล้วกันครับ นี่เป็นไดเป็นเกณฑ์ อันนี้ครึ่งหนึ่งครับ อันนี้9โมงครับ ถ้าปิดก็จะเงียบไปเลยครับ ขอเปิดไว้เที่ยงๆแล้วกันครับ แล้วปุ่มเบสครับ ปิดเบส นี้เบสมาที่9โมงครับ เบสที่เที่ยง บ่าย3ครับ แล้วก็สุดเลย ก็กลับมาเปิดไว้ที่เที่ยงแล้วกันครับ Middle ครับ ที่เที่ยงครับ แล้วก็สุดเลย สุดท้ายครับ Treble เดี๋ยวจะลองปิดก่อนครับ 9 โมงครับ Treble ที่เที่ยง สุดไปเลยครับ ก็เปิดไว้ที่สักประมาณบ่ายๆแล้วกัน ปุ่มต่อมา Present ระหว่างที่หมุนๆก็จะมีเสียงเคาะแคกเคาะแคกนิดหน่อยครับ ตัวนี้เจ้าของก็ไม่ได้ใช้เลย เก็บอย่างเดียวนะครับ ได้ยินเสียง Present สุด ถอย Present มาทัก เที่ยงครับ Present ทักบ่าย 3ครับ แล้วก็มาที่ Master ครับ ปิด อันนี้ 9 โมงครับ 9 โมงในห้องนี้ลั่นแล้วครับ โอ้เที่ยงนี่ ให้ volume มาเยอะมากๆครับ ก็ เปิดที่ห้องผมก็ประมาณไม่เกิน 9 โมง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคร่าวๆ